เพื่อนๆคนไหนอยากจัดรูนหนึ่งรูนและสามารถใช้ได้ทุกตัวย้ำนะครับว่าตัวกายภาพทุกตัวใช้ได้หมดวันนี้ผมจะมีหนึ่งรูนมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูได้รับชมกันนะครับเป็นรูนที่สามารถใช้ได้กับตัวกายภาพทุกตัว Assassin Carry Fighter หรือแม้กระทั่งตัวละครบางตัวก็สามารถใช้ได้กับรูนนี้ย้ำนะครับว่ารูนเดียวเฟี้ยวทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นรูนอะไรเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมครับสวัสดีครับยินดี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel กันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel กันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรูนนะครับรูนหนึ่งรูนแล้วกันนะครับต่อยอดจากซีรีส์รูน mage รูนที่แล้วนะครับผมเราจะมาในส่วนของซีรีส์ใหม่ของพวกเรานะครับเราขอตั้งชื่อซีรีส์ว่านี้ว่ารูนเดียวเฟี้ยวได้ทุกตัวนะครับมันจะเป็นรูนอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าที่มาที่ไปกันประมาณพอคร่าวๆกันก่อนนะครับซึ่งรูนนี้นะครับผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นการต่อยอดจากรูน mage รูนที่แล้วนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเนาะก็รูน mage เนี่ยผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับว่ารูนรูนนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้กับ mage ทุกตัวนะครับย้ำว่า mage ทุกตัวนะครับแต่รูนนี้ก็มาเหมือนกันนะครับเราจะย้ำว่าตัวกายภาพแทบผมใช้คำว่านี้นะแทบจะทุกตัวนะครับสามารถใช้รูนนี้ได้หมดแต่ที่เห็นผลได้ชัดเลยก็คือ fighter และ assassin จะเน้นในส่วนของรูนนี้ซะมากกว่านะครับเราไปดูกันดีเลยนะครับว่ามันเป็นรูนอะไรนะครับผมไป รูนนี้นะครับผมจะขออนุญาตใช้คำว่ารูนเจาะเกราะนะครับเจาะเกราะห้อยคริละกันนะครับเพราะว่าเจาะเกราะเนี่ยเราจะประกอบด้วยอะไรบ้างเจาะเกราะเนี่ยเราจะประกอบด้วยสมุน Onslaught Onslaught คือรูนเจาะเกราะครับเจาะเกราะสองไอ้เจาะเกราะ สามจุดหก แล้วก็ใบพลังโจมตีอีกสองหน่วยนะครับ ต่อไปเราจะใช้สปิริตครับสปิริตก็เป็นรูนที่ต่อยอดจากรูน mage เนาะที่เคลื่อนที่ไวโจมตีไวนะครับเราก็สามารถเอารูนนั้นมานำมาต่อยอดในส่วนของรูนสายกายภาพได้ปิดท้ายด้วยสีเขียวครับ Dragon Claw นะครับเพราะฉะนั้น Dragon Claw ก็คือรูนที่สามารถใช้ได้แทบ fighter ทุกตัวเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำรูนนะครับผมจะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเริ่มจากการทำถ้าสมมติคุณผู้ชมมีสีม่วงแล้วผมแนะนำให้คุณผู้ชมเริ่มจากการทำในส่วนของรูนสีเขียวก่อนนะครับเพราะว่าสีเขียวเนี่ยอัน Dragon Claw นี้เนี่ยมันสามารถแตกหน่อได้ทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น carry fighter assassin นะครับล้วนแต่จะพึ่งพา Dragon Claw ซะส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่จะเปลี่ยนเลยก็คือจะเป็นในส่วนของรูนสีแดงซะมากกว่าเพราะฉะนั้นรูนสีแดงผมแนะนำว่าให้ทำท้ายๆนะครับเน้นมาก่อนครับม่วงเขียวแล้วก็แดงนะครับอันนี้จะค่อนข้างจะ work ที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราวนแดงม่วงเขียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะแสดงประสิทธิภาพของตัวมันไม่ได้สุดมากพอที่จะทำให้ตัวละครหนึ่งตัวนี้มันเก่งขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการแนะนำนะครับแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าทำไมผมจึงต้องห้อยครินะครับการที่สมมุติว่าเราห้อยคริมาสองเม็ดเนี่ยถามว่ามันเสียหายไหมในการที่เราจะไม่ได้เจาะเกราะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถามว่าเสียหายไหมมันก็เสียหายพอสมควรนะครับแต่ถ้าเราลองคิดกลับในมุมกลับว่าในการที่เราห้อยคริไปมันก็เหมือนกับห้อยพระไว้นั่นแหละครับว่า เรามีโอกาสที่จะติดเพลอๆไอ้ cri สองเม็ดเนี่ยมันทำให้โอกาสติดเนี่ยมันดีขึ้นมันมากมันมากกว่าใส่ cri สิบเม็ดได้ซ้ำคุณผู้ชมผมเคยลองแล้วเออเอาเป็นว่ามันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนแล้วกันนะครับว่าเกมนั้นจะเป็นยังไงแต่หลักๆเลยผมจะเน้นย้ำให้คุณผู้ชมทำ rune นี้นะครับ rune นี้ใช้ชื่อว่า rune เจาะเกราะห้อยคลินะครับประกอบด้วย Onslaught แปด Rage สองสปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับนี่คือ rune ที่สามารถใช้ได้กับ assassin เกือบทุกตัวเลยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพวก assassin พวกเนี้ยจะใช้ได้กับ rune เนี้ยจะสามารถใช้ได้กับ assassin ตัวไหนบ้างเราไปดูที่ตัวละครก่อนนะครับผม assassin ตัวแรกนะครับเรามาที่หมวด assassin ก่อนเลยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเนาะ assassin นะครับก็จะเป็นในส่วนของแอสตริดแอสตริดสามารถใช้ได้ครับ rune เจาะเกราะนะครับเรียวมะใช้ได้แน่นอนครับในส่วนของแพนด้าแพนด้าใช้ได้แน่นอนครับไอริใช้ได้แน่นอนเอนโซก็ใช้ได้ครับแต่ในส่วนของเอนโซเนี่ยขอแนะนำเป็นใน part ต่อไปดีกว่านะครับเซฟิตใช้ได้ครับคิวเลนนะครับใช้ไม่ได้นะครับเพราะคิวเลนต้องเน้นในส่วนของ critical นะครับอีเดียนาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแรดไม่เกี่ยวเวทนาคอสก็ใช้ได้ครับแต่นาคอสเนี่ยจะใช้ rune เดียวกับในส่วนของเอนโซนะครับซาต้าไม่เกี่ยวฉีฉีก็สามารถใช้ได้ครับผมใช้ได้แน่นอนคิกแน็กใช้ได้แน่นอนอาวิใช้ได้แน่นอนมูราดแน่นอนนะครับลิงไปใส่ rune คิเถอะซิลไปใส่ rune นู่เถอะอ่ะเหมือนกันบัตเตอร์ฟลายเยี่ยมนะครับวอลคาร์ดแบทแมน ซินเนเทรียและก็หยานนะครับเห็นไหมจะสังเกตได้เลยครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยพึ่งพา rune เจาะเกราะซะส่วนใหญ่ทำให้ตัวมันแข็งแกร่งถ้ามาดูในหมวดของ fighter fighter เราก็จะมองเป็นว่าอ่ะมันก็จะเป็นบางตัวที่สามารถใช้ได้ริโป้ใช้ได้บางสถานการณ์ฟอร์เรนใช้ได้แน่นอนริกเตอร์แน่นอนครับผมวันเดอร์วูแมนแน่นอนครับเออร์เรก็ได้เอมิลี่ก็ได้เวเรสก็ได้นะครับซูเปอร์แมนในกรณีที่อยากเน้น damage ก็ได้นะครับทาจิก็ได้นะครับถ้าอยากเน้น damage ในส่วนของการสับแหลกสับแหลกสับแหลกซานินได้แน่นอนครับเยน่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเด็กต้าก็โอเคมอทอสก็ก็โอเคอยู่นะครับเห็นไหมว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยจะพึ่งพาเจาะเกราะซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ rune นี้ rune เดียวเฟี้ยวได้กับทุกตัวเลยกันจะเป็น rune อะไรผมขอทบทวนอีกรอบนะครับผม Onslaught แปด Rage สองสปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับนี่คือในส่วนของ rune เจาะเกราะอ้อยคลิกที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงมากในการจัด rune เบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมได้แนะนำให้คุณผู้ชมแล้วถ้ารวมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับคลิปแรกก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำ rune mage ใช้ได้ทุกตัวคลิปที่สองก็คือคลิปนี้สามารถใช้ได้ทุกตัวก็คือ rune เจาะเกราะร้อยนะครับไอเจาะเกราะอ้อยคีเนี่ยสามารถใช้ได้ตัวละครที่ผมบอกมาข้างต้นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น assassin กับ fighter ส่วนใหญ่เนาะ carry ก็สามารถใช้ได้ในบางประเภทอย่างเช่นโจ๊กเกอร์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในกับซีรีส์ อี พี ที่สองนะครับสำหรับอ่า rune เดียวเฟียได้ทุกตัวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการติดคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นไรบอกจะทำอะไรต่อฝากไลค์กดแชร์ติดตามกันสวัสดีครับคุณทุกคนบายจริงครับผม